สวัสดีค่ะ สวัสดีอ่าคณะผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคณะผู้บริหาร เพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตา และรวิมันตรา ทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญานะคะ ก็ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันพระนะ วันพระแล้วก็เป็นวันพระที่ใหญ่มากนะคะ คือตอนแรกคุณหลานไม่ทราบว่าวันนี้เป็นวันพระ ไม่มีอยู่ในสมองเลยนะ จนคุณแม่มาพูดเมื่อเช้านี้ ก็เลยคิดว่าโอ้โห เมื่อคืนนี้คาบเกี่ยวมากเลยนะ ถ้ารันตีหลักปราบเนี่ย เกินเวลานะ เกินเวลาเที่ยงคืนเนี่ย โดนกันทั้งทีมเลยนะ เพราะว่าเมื่อถึงวันพระหรือวันทิพย์เนี่ยวันพระในโลกมนุษย์เนี่ย วันทิพย์ โลกวิญญาณที่เป็นโลกทิพย์เขาเรียกว่าวันทิพย์นะคะ แล้วก็ นรกภูมิจะเปิดเพื่อให้ดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยมารับส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ก็เลยเรียกกันว่าเป็นวันทิพย์ ทีนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้พิธีกรรมเริ่มในการตีหลักเนี่ยน่าจะเป็นประมาณระยะเวลาที่ ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาอ่า สิบสามนาทีนะคะ พิธีกรรมเริ่มก็หนึ่งสามทุกอย่างคือเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับรหัสหนึ่งสามทั้งหมดทั้งมวลเลย ทีนี้ ปกติวันพระนะรันจะไม่โพสต์อะไรเลย หรือน้อยมากนะ ส่วนมากก็ได้เป็นแค่ธรรมทาน หรืออะไรใดๆนะ วันนี้ คุณรันมีความตั้งใจว่า คือเมื่อวานนี้รันเจออะไรมาเยอะมาก แล้วก็มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่อ่าไม่ดี แล้วก็ ไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เจอหลายด่านนะ ก็มีความตั้งใจ ที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็แชร์เป็นธรรมทาน ให้เพื่อนๆได้รับทราบ นะคะ ในการที่รันไปทดลองทดสอบพลังงานนะคะ ในการทำพิธีกรรมตีหลักปราบนะคะ แล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นธรรมทาน สอนให้รู้ว่าวิญญาณนั้นมีอยู่จริงนะคะอ่าเป้าประสงค์ของรันมีมีประมาณนี้นะคะสำหรับการที่ถ่ายคลิปอยากให้ทราบ ทีนี้ประเด็นคือ เมื่อสักครู่นะคะ รันอัดคลิปวิดีโอ ตอนแรกรันอัดคลิปวิดีโอ อยู่ๆคลิปนั้นก็หายไป ก็เป็นคลิปพูดธรรมดาเนี่ยนะคะ คลิปนั้นหายไปโดยที่ หายไปไหนอ่ะ ทั้งๆที่เราก็ล้างอ่าเครื่องหมดแล้วนะคะ เป็นคลิปของการที่ก็ก็พูดจาธรรมดาธรรมดานี่แหละ พอมันหายไปปุ๊บอ่ะ คุณรันก็ อัดคลิปใหม่ นะคะ เพราะยังไงก็ยังอยากจะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้รันคงจะไม่ได้แชร์คลิป การพิธีกรรมตีหลักให้ดูนะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันพระนะ ไม่ควรที่จะเอาคลิปนี้ ให้เพื่อนๆดู เพราะว่าให้ให้ให้ดวงจิตดวงวิญญาณเขาอยู่ในในในเครื่องโทรศัพท์รันก่อนนะคะ เพราะว่าพิธีกรรมค่อนข้างที่จะซับซ้อน อืม ประมาณนั้น เราไว้ในฐานที่เข้าใจ ประมาณว่า เพื่อนๆเชื่อไหมว่า ประเด็นคือรันอัดคลิป แล้วรันรู้สึกว่า เหมือนรันไม่ใช่รัน เดี๋ยวรันจะโพสให้ดู คลิปต่อไป ช่วยกันวิเคราะห์แยกแยะและแก้ช่วยกันอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูเป็นธรรมทานแล้วกันจริงๆแล้วอ่ะ เรื่องจริงบนโลกมนุษย์เนี่ยเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เกิดเหตุนะคะ เกิดเหตุตรงที่ว่า มีคนคือจริงๆมันก็มีมานานแล้วอะนะมีคนที่อ่ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสร้าง Facebook นะคะสร้าง Facebook เถื่อนนะคะแล้วก็ส่งข้อมูลลับนะคะส่งข้อมูลมาหารันบ้างอ่าตรงนี้ส่งมา แล้วก็ ส่งข้อมูลมาต่อว่ารันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ และ ไปคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์ว่ารันใน YouTube นะคะไปคอมเมนต์ว่ารันใน YouTube ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย YouTube ของรันเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ที่จะอ่า มียอดคนติดตามแบบเยอะแยะมากมายหรืออะไรยังไงส่วนมาก YouTube ของรันจะเป็นการที่รันเนี่ย คุยกับอ่าเพื่อนๆที่อธิบายธรรมทานให้เพื่อนฟังนะคะเสร็จแล้วก็ อ่าเก็บไว้เพราะว่า Memory Card ในโทรศัพท์เนี่ยมันเต็ม นะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกคลิปธรรมทานคลิปอะไรยังไง ทีนี้เนี่ย เขาก็มากล่าวก็คือมาใช้คำพูดคอมเมนต์ไม่ไม่ดีแล้วก็ มาอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ ทีนี้เห็นเมื่อเมื่อคืนนี้แล้วรู้สึกแบบจิตตกอ่ะเพราะว่าเราอ่ะ คิดดีแล้วก็หวังดีแล้วก็ ปรารถนาดีนะคะซึ่งใน Facebook เนี่ยรันแจ้งชัดเจนแล้วนะว่ารันไม่คุยกับคนที่ไม่มีศีลนะคะไม่มีศีลไม่มีธรรม เพราะว่า เขาอาจจะโดนพลังงานแฝงหรืออะไรใดๆนะคะซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยรันทราบรันทราบดีอยู่แล้วนะ ปรากฏว่า ไอ้ Facebook ที่เขาส่งมาหรืออะไรมาถ้ารันเป็นบุคคลปกติ ที่ไม่สามารถสแกนพลังงานได้ รันก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าใครที่ส่งมาให้รันนะคะรันจะไม่ทราบเลย เพราะว่ามันหาที่มาที่ไปไม่ได้นะไปเอาเอ่อไปเอาเมลเก่าคนอื่นไปเอาช่องไปเอาอะไรยังไงของคนอื่นหรือสร้างเอาไว้เพื่อเทคนิคทางการตลาดนะคะเพื่อที่จะอะไรยังไงตรงนี้รันค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญชำนาญยุทธและทราบดีนะคะเพราะว่าบริษัทหลายๆบริษัทที่ทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ใน Facebook เนี่ยยอดกดติดตามก็ซื้อได้นะคะซื้อได้ เจ้ากี่แสนคนล่ะซื้อได้ แล้วก็ยอดกดไลค์กดแชร์จะเอากี่คนล่ะซื้อได้นะคะซื้อได้เงินซื้อได้หมดเลยนะความจริงไม่มีเลยสิ่งสำคัญคือเงินเข้ากระเป๋าที่เท่าไหร่อย่างนี้มากกว่านะคะทุกอย่างคือการสร้างภาพหมดเลยนะเรื่องจริงมันไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกๆคนคิดนะในมุมในเรื่องของธุรกิจ แต่ Facebook นี้ Facebook รหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาหรือรวิมันตาทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญาเป็น Facebook ที่รันเอาไว้ ทำภารกิจสิ่งดีๆเป็นจ็อบเป็น รีแลกซ์เป็นสบายๆจากงานหลักของรันนะคะเป็นอะไรที่ได้มีกัลยาณมิตรร่วมกันมีธรรมทานมีการเผยแพร่สิ่งที่รันทดลองทดสอบมาว่ามันใช่มันอะไรยังไง แล้วเขามาด่ารัน โอเครันเข้าใจนะว่าเขาอาจจะป่วย ทางจิตหรือเขาอาจจะมีปัญหา แฟนไม่รักหรือเป็นประมาณว่า พวกไม่มีศีลนะคะ คุณรันตั้งจิตอธิษฐานเมื่อคืนนี้ พิธีกรรมใหญ่มากนะคะพิธีกรรมใหญ่มากระดับสูงลงหมดเลยแล้วคุณรันเห็นชัดเจนมากว่าคนคนนั้นคือใคร และที่ผ่านมาไอ้ Facebook หรืออ่าอะไรยังไงที่ส่งมาหาคุณรันอะ ที่เป็นข้อความที่ไม่ดีที่เป็นขยะ ที่กลุ่มนักธุรกิจเขาไม่ทำกันอะที่กลุ่มผู้ใหญ่คณะผู้บริหารเขาไม่ส่งข้อความแบบนี้มา มันเป็นข้อความของ บุคคลที่ไม่มีสติปัญญาบุคคลที่อีกเกรดหนึ่ง บุคคลที่ไม่มีศีล ซึ่งปกติรันจะไม่คุยกับคนประเภทนี้ ไม่คุย บุคคลที่ชอบแซะชอบว่าชอบกระแนะกระแหนผู้อื่น โดยตั้งใจ นะ รันสแกนได้ชัดเจนเลยว่าเขาคือใคร แต่ รู้แล้วยังไงต่อ รู้แล้วจะให้รันไปทำอะไรอ่ะ ถึงทำไปมันก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อ รันถามเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่า ทางข้างหน้าเป็นอาจม สกปรกโสโครก รันถามว่า ตัวของเพื่อนตัวเราเนี่ยสะอาด ทั้งกายว่าทั้งกายและใจทั้งจิตทั้งศีล เราจะเอาตัวของเรากระโดดลงไปในบ่ออาจมหรือไม่ ไม่แน่นอน คนที่มีศีลมีสติมีปัญญาจะไม่เอาตัวเองลงไปเล่นนะจุดๆนั้นนะคะไม่ กว่ารันจะสวดภาวนาองค์พระธรรมสำเร็จแต่ละพระองค์เข้ามาในดวงจิตดวงวิญญาณและกายสังขารของรันกว่าพลังงานรันจะประสิทธิได้ขนาดนี้รันสะสมมาหลายภพหลายชาตินะคะกว่ารันจะได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้เป็นสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆรันสะสมมาหลายภพหลายชาติมากนะคะไม่ ลงไปทำพฤติกรรมที่มันผิดศีลเด็ดขาดเออก็ก็ก็ไม่ทำแต่เรื่องนี้มันอยู่ในหัวใจรันมันอยู่ในหัวใจรัน ปรากฏว่า มันก็อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละเพราะว่ามันจะมีข้อความส่งมาเรื่อยๆนะ ส่งมาเรื่อยๆ เออ จนมาเป็นประเด็นคลิปเมื่อสักครู่นี้แหละที่รันอัด รันก็เลยยังไม่กล้าโพสต์ก็จะอธิบายคลิปนี้ให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูว่า คืออะไร คืออะไร อือฮึ แต่ในความคิดรันรันรันมีคำตอบเดี๋ยวรันจะส่งคลิป คลิปที่รันถ่ายแล้วเป็นประเด็นเนี่ย ให้กับคณะผู้เชี่ยวชาญดูว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น แต่ละในความคิดรันนะ รันมองว่า มีระดับสูงมา อ่ะอันนี้ขออนุญาตเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจรันจะ รันแจ้งแค่กับลูกค้ารหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาและรวิมันตราทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญาเพราะว่ากลุ่มของอ่าสมาชิกทุกๆคณะท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่มีศีลและได้ทำการบวชแล้วนะคะบวชศีลห้าบุคคลที่กระทำการบวชศีลห้าแล้วจะไม่สามารถโดนพลังงานแทรกได้นะคะที่เป็นพลังงานอมนุษย์นะคะอ่าฮะเพราะว่าศีลเนี่ยจะเป็นตัวครอบไม่ให้ไม่ให้มีอะไรแทรกแล้วเวลาเราพูดคุยสนทนากันเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีศีลเสมอกันคุยกันแล้วก็จะเข้าใจกันเพราะมันจะไม่มีคำว่าโกหกแต่ถ้าสมมุติว่าผู้ที่ไม่มีศีลนะคะ อ่ารันไม่ได้รันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้เหยียดหรือไม่ได้ต่อว่านะรันจะอธิบายให้เห็นชัดๆว่า ผู้ที่ไม่มีศีล เมื่อท่านไม่มีศีลเนี่ยคลื่นพลังงานของท่านเนี่ย จะแกว่ง พอคลื่นมันแกว่งเนี่ยวิญญาณอวิชชาเนี่ยยิ่งวันนี้วันพระอวิชชาที่ไม่ดีเนี่ยสามารถที่จะครอบท่านได้นะคะพอครอบเนี่ยแล้วเขาจะสามารถที่จะทำให้ท่านเป็นไปตามเกมแห่งกรรมหรือกฎแห่งกรรม ที่จะต้องทำสิ่งสิ่งนั้นอาทิเช่น ฆ่าคน ผิดศีลข้อสาม นะคะ แย่งแฟนชาวบ้าน หรืออะไรยังไงเงี้ย วิญญาณเนี้ยอมนุษย์ อมนุษย์หรือสัตว์นรกที่อยู่ในโลกวิญญาณเนี่ยเขาจะมาครอบนะคะ แล้วก็ให้กระทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะอ่าฮะ รันคิดว่า ในกรณี คลิปที่รันจะแจ้งเพื่อทราบเนี่ย บุคคลคนนั้นต้องสุดยอดจริงๆ ไม่งั้นเบื้องบนไม่ลงมา ไม่ลงมาจัดการหรืออะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวจบก่อนนะ เดี๋ยวรันเอามาให้ดู เดี๋ยวรันเอามาให้ดู โอเค บ๊ายบาย